พร้อมทั้งภาษาบัญญัติธรรมอย่างลึกซึ้งถ่องแท้ได้ทีเดียว เพราะฉะนั้นสรุปรวม ถ้าผู้ใดได้ฝึกหัดบำเพ็ญในโภชเนมตัญญุตาอย่างละเอียด ก็จะรู้แจ้งแทงทะลุได้ตามในที่ได้อธิบายมานี้เป็นที่สุด สรุปความจงจับแนวทางหรือหัวข้อหลักประพฤติให้ได้ ข้อควรทำ ระมัดระวังในการบริโภคทั้งหลายทั้งปวง แล้วเริ่มลงมือประมาณมันทันที หน้า 236 เราคงจะไม่ลืมว่าเรากำลังอธิบายกันมาทั้งหลายทั้งปวงนั้น คือเรากำลังพูดถึงภาคปฏิบัติ โดยใช้สติปัฏฐานกับอานาปานสติกันมาโดยตลอด หลายๆคนคงจะคิดงงๆอยู่บ้างว่าสติปัฏฐานสี่นั้นมันพิจารณา กาย เวทนา จิต ธรรมเท่านั้น แต่นี่ทำไม จึงได้มากมายก่ายกองออกไปถึงขนาดนี้ และยิ่งอานาปานสติแล้วล่ะก็ ไม่เห็นเข้าท่าเข้าทาง ลงรูปลงรอยของอานาปานสติอย่างที่เคยรู้เคยเรียนมาเลย แต่ถ้าใครเข้าใจว่าสติปัฏฐานนั้นหมายถึงปัญญา ญาณ ส่วนอานาปานสตินั้นหมายถึงเจโต จิต และเมื่อเราสร้างปัญญาของเราให้รู้จักกิเลสตัณหา ให้แจ้งในความเฉย ความวาง ความว่าง หรือที่เรียกว่าศูนยตาธรรม แจ้งในการล้าง การเลาะ การตัด การทำให้จางลง การทำให้อ่อนลง การฆ่า การสลัดออก ทั้งรู้แจ้งสิ่งที่มีในตัวเรา ที่เราจะต้องล้าง ต้องเลาะ ต้องฆ่า ต้องสลัดออก ต้องทำให้จาง ให้อ่อน ก็นั่นแหละคือปัญญา คือญาณ คือตัวสติปัฏฐานแท้ๆ แล้วเมื่อเราลงมือทำตามจริงๆ จับจิตให้มั่น รู้กิเลสตัณหา รู้รสโลกโลก รู้อารมณ์อกุศลที่มันเจือปนอยู่ในจิตของเราให้ชัด แล้วฝึกหัดเลาะล้าง ตัด ฆ่า จาง คลาย สลัดออก เจ้ากิเลสตัณหานั้นๆ ทำจิตให้มันเป็นจิตจืดจืด จิตจางจาง จิตว่างว่าง จิตเฉยๆลงจากอารมณ์ ลดโลก จากอารมณ์กิเลสตัณหานั่นแหละ คือก่อแนวฐานแห่งสุญญตาเสมอๆให้ได้จริงๆจนจิตเจโตของเราเป็นจิตที่ถึงสุญญตาได้อย่างแท้จริงในทุกๆกาละ ทุกๆเทศะก็นั่นแหละคือเราได้ฝึกได้สร้างอานาปานสติให้แก่ตน คือทำเจโตให้ได้เป็นสุญญตาเสมอๆให้ได้จริงๆหรือทำจิตให้สงบระงับดับลงดับลงจนสนิทนั่นเอง เมื่อรู้แจ้งสภาพจิตอย่างละเอียดละออ รู้จิตของตนเองทุกขณะทั้งสามารถบังคับจิตของตนได้อย่างเด็ดขาดจนไม่มีดีดดิ้นจะให้มันอยู่สงบให้มันระงับอยู่อย่างเด็ดขาดได้เสมอแม้จะถูกกระทบกระแทกแรงขนาดใดก็ตาม เราก็สามารถที่จะดึงมันเข้าสู่จุดไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวาดไหวเฉยอยู่ได้ไม่เกิดทุกข์หรือแม้ไม่เกิดสุขนั่นเองได้ตลอดกาลก็นั่นแหละคือผู้ถึงแล้วซึ่งธรรมชาติอันเป็นไปโดยยิ่ง อันตรงต้องถูกแท้กับภาษาศัพท์หรือตัวนิรุตติที่ว่าอาณาที่เราใช้อาณาบ้าง อาณาบ้างนี่แหละซึ่งเดี๋ยวนี้ก็แปลว่าลมหายใจ เหมือนกับคำว่าปานา หน้า 237 ที่จริงนั่นมันก็เป็นเพียงเข้าใจในการเอาความ แล้วก็พลอยยึดพลอยกำหนดให้เป็นไปตามๆกันมา นานๆเข้าก็ยึดมั่นเอาว่าจริง อาณาหรืออาณาเมื่อมันมีรูปการเขียนต่างกันและการสมมุติหมายมันก็มีแยกกันต่างกันขึ้นมาอีกด้วยจึงแยกออกเป็นสองคำแท้ๆนั้นมันมาจากคำว่าอาณาเดิมเมื่อแยกแล้วอาณาก็แปลว่าการบังคับสั่งได้ตามนั้น อาณาก็แปลว่าลมหายใจ และแท้จริง มันมีความหมายแตกต่างกันกับคำว่าปานาหรือปานา มันไม่ได้แปลว่าลมหายใจเหมือนกันสักหน่อย อาณานั่นมีความหมายอย่างหนึ่งคือการบังคับหรือมีอำนาจสั่งได้ตามใจหรือธรรมชาติอันเป็นไปโดยยิ่งแห่งตน เป็นเชิงของผู้กระทำทั้งมีความเก่งด้วยมีความหมายในยะเดียวกันกับคำว่าวสวัตตี และส่วนปานานั่นก็มีความหมายไปอีกอย่างหนึ่งคือเยื่อใยพลังงานแห่งชีวิต อันหมายเอาตัวผู้ถูกกระทำ ซึ่งต่อมาก็เข้าใจเอาง่ายๆว่าชีวิต หรือเครื่องหมายบอกชีวิตคือลมปราณและลมหายใจ หรือเข้าใจว่าเป็นพลังงานในคน คือเป็นกำลัง หรือเป็นสิ่งที่ยังมีแรงเคลื่อนอยู่ และสุดท้ายก็เลยเหมาเอาเรียกว่าสัตว์ คือสิ่งมีชีวิตทั้งปวงไปเลย จึงกลายเป็นมีความหมายมากมาย และสุดท้ายอีก ความโตของภาษาก็แยกออกเป็นปานาไปอีกหนึ่ง อันเป็นการวิวัฒนาการของภาษา และแล้วก็ค่อยๆมีความหมายให้กับตนเอง จนกลายเป็นนิยามที่นิยม หรือรู้จักกันมากตามยุคตามกาละ ตามหมู่ชน ความหมายเดิมของปานา ก็หมายถึง เยื่อใยพลังงานแห่งชีวิต เหมือนกับปานานั่นแหละ ต่อมาก็เพี้ยนมาหมายความว่านำเข้ามาช่วยชีวิตไว้ หน้า 238 สิ่งที่นำเข้ามาช่วยชีวิตไว้สำหรับนักบวชหรือนักปฏิบัติธรรมที่มีโภชเนมตัญญุตา คือให้รู้จักประมาณในเรื่องของการบริโภคนั้น เมื่อเลยกำหนดเวลากินแล้ว แต่มันก็ยังอยากกิน มันก็ต้องนำเข้ามาช่วยชีวิตไว้ แม้ตอนนอกเวลากิน จึงจะไม่เอาอาหารหยาบละ มันก็น่าเกลียดมาก เอาแต่แค่เป็นน้ำเถอะ ปานา หรือปานะ หรือเครื่องนำเข้ามาช่วยชีวิตไว้ จึงหมายเอาอาหาร น้ำ ปานา หรือปานะ ก็เลยหมายความเป็นการดื่ม กล่าวคือคนเราจะช่วยตนให้มีชีวิตให้ตั้งอยู่นั้น ก็คือกินอาหารเข้าไป อย่างน้อยที่สุดก็น้ำ ซึ่งเป็นของควรที่สุดเพียงเท่านั้นที่จะดื่ม สำหรับนักปฏิบัติธรรมผู้มีศีล หรือนักบวช ถ้ามันนอกเวลากินแล้ว อันไม่ควรกินแล้ว แต่มันก็ยังอยาก ยังจะต้องกิน ยังจะต้องช่วยชีวิตไว้ ก็ใช้น้ำนี่แหละเป็นของควรที่สุด นอกกว่านั้นนักปฏิบัติธรรม หรือนักบวชไม่ควร นี่ถูกต้องตรงเรียกว่าของดื่มของนักปฏิบัติธรรม มีภาษาเรียกว่า เตยะ คือของควรดื่ม คือน้ำเท่านั้นจริงๆ หมายความว่าน้ำเปล่านั้นจริงๆ ต่อมาก็มีการอนุโลมมากกว่านี้ ก็จะเพียงน้ำตาล น้ำหวานที่มีเพิ่มธาตุอาหารเข้าไปช่วยสังขารบ้างก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติธรรมผู้ทนหิวไม่ได้ หรือมันจะต้องนำเข้ามาช่วยชีวิตไว้จริงๆ คือผู้ยังไม่เก่ง ยังอ่อน มันจะเป็นลมเป็นแล้งเอา นี่คือน้ำปานะสำหรับนักปฏิบัติธรรมผู้มีโภชเนมตัญญุตา ส่วนคฤหัสถ์เขานั้น จะควรดื่มให้เลยเถิดไปเอาอะไรต่ออะไรมา นับว่าเป็นของควรดื่ม เช่นยาพิษสำหรับคนโง่หนักที่จะต้องตายมันทนทุกข์ไม่ได้ น้ำเมาสำหรับคนหลงจัด ซุปหรือสูบในภาษาบาลี อันหมายความว่าแกงนั่นเองสำหรับคนหิวจัด น้ำหวาน น้ำตาลผสมสี ผสมกลิ่นสำหรับคนเจียนตาย หรือทนกิเลสตัณหาไม่ได้ นั่นมันเรื่องของเขา แต่สำหรับนักปฏิบัติธรรม หรือนักบวชต้องเพ่งเข้าไปหาจุดน้อยที่สุด อัปปิชะ ไม่มีเลยได้ยิ่งดี สุญญตา ถ้าทนได้ดังนี้ ทั้งนี้เพื่อเราจะไม่ตะกละเอาเครื่องบริโภคที่มันพอแล้ว ตามความเป็นจริง ใส่เข้าไปในร่างกาย ลองดู แต่เมื่อรู้สึกว่าจะตั้งอยู่ต่อไม่ได้ จะทนมีชีวิตต่อไปไม่ไหว เราก็เอาน้ำนั่นแหละ เป็นอย่างมากที่สุดเติมเข้าไป มันจะพยุงชีวิตต่อไปได้อีก น้ำจึงเป็นเชื้อช่วยชีวิต เป็นเยื่อใยพลังงานชีวิต อันยังให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้อีก หน้า 239 ต่อมาเมื่อกิเลสมันมาก มากเข้า น้ำเฉยๆ มันเป็นของจะยังชีวิตไว้ได้ ก็ไม่ชอบแล้ว สำหรับนักปฏิบัติธรรมผู้ตามใจกิเลส ก็ให้หาน้ำเชื่อม น้ำหวานมาดื่มกัน โดยไม่ยอมอดยอมทน อนุโลมเอาเองเสร็จ และตั้งใจจะกินจะดื่มให้มันโอชา ให้มันเป็นโลกียรสเอาด้วย ทว่ายังเรียกตนเองว่าผู้ใฝ่วิมุตติรสก็ช่างหน้าไม่อายเลย ยิ่งทุกวันนี้ก็มีน้ำสารพัดชนิด ที่กิเลสจะจูงไป นำมากำหนดเรียกว่าปานะ หรือปานา หรือเรียกเต็มๆคำว่าน้ำปานะกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้ มีน้ำอะไรบ้างก็คิดคิดดูเอาเถิด ซึ่งมันล้วนคืออาหารหยาบ ทั้งนั้น จนจะเรียกว่าแกงสูปะ กันก็ได้แล้ว มันจะกลายเป็นขนมเหลว หรือขนมมีชิ้นๆปนอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ก็ได้ กุมาสะ หรือเรียกเป็นกับข้าว พยัญชนะกันตรงๆเลยก็ยังได้ ด้วยปัญญาของคนธรรมดาธรรมดาดูก็รู้ว่ามันเป็นอาหารแท้ๆ ที่กินเข้าไปมีธาตุต่างๆอย่างมากมายที่จะยังกายยังจิตให้อิ่ม เป็นปีติ แต่ปีติอย่างนี้มันก็ยังกายให้อิ่ม มันไม่ได้เป็นอาหารใจ มันกลับเป็นเชื้อโรคของใจเอาด้วย เพราะด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา